สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวิเชียร อินทรสมพันธ์ คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ขอแสดงความยินดีกับคณะผู้บริหารและทีมงาน khurusapha ทุกท่านเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบหก ปี ในอดีต khurusapha เนี่ยทำหน้าที่กำกับควบคุมดูแล และก็ส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพครูนะครับ ในปัจจุบัน khurusapha ได้นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาจัดการนะครับ มาสร้างระบบกลไกในการบริหาร ด้านการบริการ ด้านการพัฒนาวิชาชีพ ให้มีคุณภาพ มาตรฐานวิชาชีพครู รวมทั้งการส่งเสริมสวัสดิการและงานวิจัย ทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างครู ผู้ที่จะมาขอต่อใบประกอบวิชาชีพครู มาขอใบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู รวมทั้งท่านผู้บริหารสถานศึกษาด้วยนะครับ เอ่อ เกิดความคล่องตัวนะครับ เอ่อ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครอีกต่อไปแล้วนะครับ สามารถทำในระบบออนไลน์ อยู่ที่โรงเรียนก็สามารถทำได้นะครับ เอ่อ ในอนาคตนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า khurusapha จะอยู่คู่กับครูไทยของเรานะครับ คอยส่งเสริมกำกับดูแลมาตรฐานวิชาชีพครู ให้วิชาชีพครูนั้นเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับ เป็นวิชาชีพที่ผู้คนในสังคมยกย่องเคารพนับถือนะครับ เป็นวิชาชีพที่มีคุณค่าแก่สังคม ขอบคุณท่านผู้บริหารและทีมงาน khurusapha ทุกท่านครับ สวัสดีครับ